อดีตสตาฟไทยงานแฟนมีตติ้งคิมซูฮยอนที่ไทยเมื่อปี 2014 ออกมาแฉนะครับ บอกว่าคิมซูฮยอนเนี่ยเคยสั่งให้สตาฟรื้อเก้าอี้เป็นพันๆตัวในฮอลล์เพื่อที่อยากจะตีแบดเป็นการส่วนตัวถึง 2 วันด้วยกันนะครับทำเอาสตาฟไม่ได้นอนกันเลยทีเดียวครับ อยู่กับผมเจโร่ทอล์กนะครับ ตอนนี้นะฮะวงการบันเทิงฝั่งเกาหลีกำลังร้อนแรงเลยนะครับ กับประเด็นดราม่าของนักแสดงหนุ่มสุดฮอตอย่างคิมซูฮยอนนะครับถึงพฤติกรรมต่างๆ รวมไปถึงความสัมพันธ์กับคิมแซรนผู้ล่วงลับไปแล้วนะครับ หลังจากที่ป้าของคิมแซรนนะครับออกมาเปิดเผยว่าคิมซูฮยอนเนี่ยเคยคบหากับคิมแซรนเมื่อตอนที่คิมซูฮยอนอายุ 27 ปี และคิมแซรนอายุ 15 ปีนะครับหลายคนบอกว่าโอ้โหนี่มันเปโดรชัดๆเลยนะครับหลังจากนั้นครับคิมซูฮยอนเนี่ยก็ชักชวนคิมแซรนเข้ามาทำงานในบริษัทของตัวเอง โดยที่ไม่จ่ายค่าตัวใดๆนะครับ แล้วก็ทั้งคู่ได้มีการเลิกรากันก่อนที่คิมแซรนนะครับจะประสบอุบัติเหตุเมาแล้วขับนะฮะแล้วก็โอ้โหโดนเขาเรียกว่าโดนดราม่าเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็ทางต้นสังกัดซึ่งเป็นบริษัทของฝ่ายชายเนี่ยก็เสนอที่จะจ่ายเงินชดใช้ให้ 700 ล้านวอนนะฮะ โดยที่บอกว่าจะไม่เอาเงินคืน แต่ต่อมานะครับปรากฏว่าได้มีการส่งใบแจ้งหนี้ไปเก็บเงินกับคิมแซรนแบบตุ้มเดียวเลย 700 ล้านวอนนะครับ ซึ่งตอนนั้นคิมแซรนเนี่ยก็ไม่ได้มีเงินเนาะ แล้วก็โดนยกเลิกสัญญาอะไรต่างๆ นานา ก็พยายามจะติดต่อคิมซูฮยอนแต่ก็ติดต่อไม่ได้นะครับ จนคิมแซรนเนี่ยได้มีการโพสต์ภาพเนี่ยตั้งแต่สมัยคบกันลงใน IG แบบรวดเร็วแล้วก็ลบออกนะครับเพื่อที่อยากจะให้ฝ่ายชายติดต่อกลับมา แต่ต่อมาครับต้นสังกัดก็ออกมาปฏิเสธ แล้วก็ฝ่ายชายไม่ได้ติดต่อกลับนะฮะจนมีเรื่องเศร้าเกิดขึ้นคิมแซรนตัดสินใจจบชีวิตตัวเองในวันเกิดของคิมซูฮยอนครับ ประเด็นคร่าวๆที่เป็นดราม่าอยู่นะฮะรายละเอียดต่างๆลองไปติดตามกันดูนะครับ แต่ล่าสุดนะครับมีอดีตทีมงานของฝั่งไทยนะฮะตอนที่จัดงานแฟนมีตติ้งเมื่อปี 2014 นะครับจัดที่พารากอนฮอลล์ใหญ่โตนะครับแล้วก็มีการจัดเรียงเก้าอี้เป็นพันๆตัวเอาไว้ อยู่ๆครับดึกๆเลยคิมซูฮยอนอยากจะตีแบดขึ้นมานะฮะก็เลยสั่งให้ทีมงานเนี่ยรื้อฮอลล์รื้อเก้าอี้ออกนะครับแล้วก็ต้องมาตีคอร์ตแบดให้ มีการขึงเน็ตแบดให้ แค่อยากจะตีแบดกับเพื่อนตอนดึกๆนะฮะหลังจากนั้นครับก็ต้องเอาเก้าอี้มาจัดใหม่ งานวันแรกผ่านไป มาวันที่ 2 ตอนดึกๆ อยากจะตีแบดอีกนะฮะ แต่ว่าทางทีมงานเองก็เสนอว่าไปตีคอร์ตใกล้ๆไหมนะครับ เดี๋ยวจะปิดคอร์ตให้เลย แต่ว่าคิมซูฮยอนก็ไม่ยอมนะครับ บอกว่าอยากจะตีที่นี่เพื่อความเป็นส่วนตัว ทีมงานเนี่ยก็ต้องมารื้อเก้าอี้เป็นพันตัว แล้วก็มาตีคอร์ตแบดให้ตีอีกนะฮะ หลังจากตีเสร็จก็ต้องมาจัดเก้าอี้คืนนะฮะ เรียกได้ว่าทำเอาสตาฟแล้วก็ทีมงานเนี่ยเดือดร้อนไม่ได้นอนกันเลยทีเดียวครับ ไม่แน่ใจว่าข่าวนี้จะไปถึงทางเกาหลีไหมนะฮะ แล้วก็อนาคตในวงการบันเทิงของคิมซูฮยอนจะเป็นอย่างไรนะครับ เพราะว่าพอมีประเด็นอะไรแบบนี้ออกมาเนี่ย โอ้โห ชาวเน็ตเกาหลีก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะฮะอ่ะไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ